ขอบคุณครับไม่เป็นไร
ไม่ตกลงกันมีไหม
ขยันนี้
ขอบคุณมาก
อ๋อค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปไหนต่อปะ
ไม่ไปแล้วครับไม่มี
บ้านเราแอบได้ละ
ลงรถนะครับ
ลงรถนะลงรถนะ รถไปถอยถอยถอย เดี๋ยวไปส่งด้วย ไปส่งที่บ้าน
มันตกไง
ไหม
รถระวังรถระวังรถระวังรถหน่อย แล้วก็หยิบ
กันเพื่อนเดี๋ยวพวกนี้
ยังไม่ไปไปปั๊มแล้วเจอนี้เนี่ย หากินยากมากเลยไม่ได้กินนานเอามาอวดไม่ได้หรอก เอออร่อยนะ
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
โอ้ย
ขับรถอยู่แล้วแบบหายง่วง
บ๊ายบาย
เอาไม่ไปละไม่ไปร้านเหรอไม่ไปร้าน
ไม่บอก